สวัสดีครับผมวันนี้ Triptravelgang นะครับอยู่ที่บ้านนาคูหานะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอ่าต้นฤดูหนาวนะครับ ที่นาคูหาเนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บถั่วลายเสือกันนะ อันเนี้ยครับ
อันนี้มาทัวร์ผักยาว
อ๋อนั่นถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วลายเสือเหรอครับ ถั่วลายเสือเนี่ยเขาเป็นของดีของอ่าชาวบ้านในพื้นที่นาคูหานะครับเขาปลูกกัน ส่วนใหญ่เอาไปคั่วกินใช่ไหมครับ
ก็ว่าซ้ายขาย
คั่วทรายขาย อันนี้ใช้เวลาปลูกนานไหมครับ
อ้าวเดือนพอได้สองเดือนก็
สองเดือน
เดือนก็จำบ่ได้นะ
ครับ
สักสองเดือนเนี่ย
นี่คือนี่ครับ นี่คือถั่วลายเสือของเขานะฮะ
สองเดือนก็เก็บได้ละ
อ๋อ แล้วปลูกกันเยอะไหมครับที่นี่
ก็อี้ละบ่มี
อืม
เขานานี่เขาบ่เนี่ยเข้านะ
แล้วขายกันยังไงครับที่นี่
เย้ขายเป็นถัง
อ๋อ ขายเป็นถังเลย
ถังหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อสองร้อยสิบนี่ฮะนี่เราเก็บอย่างนี้เลยนะ นี่ครับดู
จ้ะ
นี่คือนี่ฮะถั่วลิสงที่หรือเป็นถั่วลายเสือเนาะ
จ้ะ
ที่ติดอยู่กับต้นนะเนี่ยเขาก็เก็บ เวลาขุดขึ้นมานี่ต้องเอามาตากไว้ก่อนไหมครับ
คุดเรามาตาก
เพื่ออะไรครับพี่
ตากแห้งก็เอาไปคั่วต้องไปล้างกันก่อนนะ
ล้างก่อนนะฮะ
เอาไปล้างตาก ล้างตากแล้วก็เอาไปคั่ว
อ๋อนี่ครับ ถ้ามาที่นาคูหาในช่วงตอนนี้ก็คือประมาณพฤศจิกายนนะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศของนาข้าวสีเหลืองครับ แล้วก็นี่ครับ
ไปหาสิงกับวน
อ่า กับวิถีชุมชนที่เขาเก็บถั่วลายเสือกัน ส่วนตรงนู้นนะครับเขากำลังปลูกเดี๋ยวผมพาไปดู
น่ากำลังจะปลูก
อ่า ตรงนั้นกำลังปลูก นั่นคือบรรยากาศของการปลูกถั่วลายเสือ นั่นคือองค์พระนะครับ ตรงวัดนาคูหา นี่ก็หยอดกันนะครับนี่ใครอยากเห็นบรรยากาศ แบบนี้ก็แวะมาที่นาคูหาจังหวัดแพร่ได้ครับ
มันนั่นมันบอกอวบสิไปขายให้ผู้หลานลงนะ